ไม่ใช่เมื่อวานวันที่เก้า เก้าเมษายนหกห้านะ YouTube หมอเขียวทีวี คุณจิรัชยาแก้วประดิษฐ์ อาจารย์คะถ้าหายใจออกมาแล้วร้อนๆแต่ตัวเราเย็นศีรษะก็อุ่นๆ ต้องดื่มน้ำสมุนไพรอะไรปรับสมดุล ร่างกายได้คะ อ่าขอบพระคุณค่ะ อ่าก็ เราก็ดูว่าเรากินอะไรที่เรารู้สึกสบายนั่นแหละนะ มันก็มีทั้งร้อนทั้งเย็นปนกัน คิดอะไรไม่ออกก็เอาร้อนเย็นผสมกันก่อนก็ได้เอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นกดน้ำร้อนใส่ แล้วก็ดื่มไปก่อนก็แล้วกันนะถ้าคิดอะไรไม่ออก เริ่มต้นจากเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นกดน้ำร้อนใส่ก่อน นะแล้วก็ดื่มไปนะดูซิว่าสบายไหม นะแล้วดูว่าร่างกายเราไปทางร้อนหรือทางเย็น นะถ้าไปทางไหนก็ทำตรงกันข้าม ถ้ามันไปทางร้อนเราก็เพิ่มเย็นไปทางเย็นแล้วก็เพิ่มร้อน นะ ดูแล้วมันร้อนเย็นพันกันอย่างเงี้ยนะ เริ่มต้นจากใช้ร้อนเย็นผสมกันก่อนก็แล้วกัน Facebook หมอเขียวแฟนคลับ นะคุณสุดาหมอยาดี อนุโมทนากับคณะท่านที่ได้อยู่ แดนบุญค่ะสาธุค่ะขอบคุณ นะ คุณน้ำพึ่งชามะนาวสาธุค่ะวันนี้หนูตั้งจิตอธิษฐาน ถืออุโบสถค่ะ ถือศีลอุโบสถ เมื่อเช้ามืดนะสวดมนต์ ค่ะได้สามวันพระแล้ว แต่วันนี้เกือบกินข้าวเย็น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พอดีลูกสาวทำกับข้าวแล้วนำมาให้ หนูบอกลูกว่าแม่ถือศีลแปดวันพระนะ แต่ใจอยากกินค่ะเอออ่านออกเหมือนกันเนาะมีกิเลสอยากกินเออ นั่นนะอ่านใจให้มันออกแล้วก็กำจัดกิเลสไป แต่หนูศรัทธาในศีลอุโบสถเพราะได้ฟังธรรมตอนที่คนงานในบ้านเศรษฐีท่านหนึ่งในพุทธกาล นะชื่อท่านเขียนยาก คนงานคนนี้อยากถือศีลอุโบสถตามเศรษฐีท่านนี้ คนงานคนนี้เอาชีวิตแลกอุโบสถ แลกศีลอุโบสถโดยการ อดข้าว จนเสียชีวิต และได้ไปเกิดเป็นเทวดา อาจารย์ลองเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ หนูนึกถึงเรื่องนี้ทำให้หายอยากเลยค่ะ หนูยินดีกับตัวเอง ที่วันนี้ผ่านได้ด้วยดีสาธุเอาก็อ่านอาการใจนั่นแหละนะ คือคนเราถ้า ปฏิบัติอย่างถูกตรงด้วยสัมมาทิฏฐิ นะปฏิบัติอย่างถูกตรงด้วยสัมมาทิฏฐิ นะ อ่านอาการกิเลสออกชำระกิเลสได้นั่นแหละ มันถึงจะเกิดความเจริญขึ้นอย่างแท้จริง นะ เราก็รู้คุณค่ารู้ประโยชน์ ของศีลอุโบสถ แล้วเราก็อ่านกิเลสให้มันออกอะ อ่านกิเลสมันออกนะแล้วก็พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสให้ได้ ชำระกิเลสนั้นให้ได้นั่นแหละจะได้อานิสงส์สูงที่สุด นะ คุณสติพลจนพัฒนา ผู้ที่เข้าใจสัจธรรมหรือเข้าถึงโลกุตตรธรรม ที่เป็นอภิธรรมอย่างแท้จริงแล้วย่อมไม่หวั่นไหวต่อปัญหาและอุปสรรคหรือความทุกข์ทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับตน แม้เจียนตายก็ตาม จากสภาวะ ด้วยจิตคารวะยิ่งในคุณธรรมของทุกๆชีวิตครับ เราปฏิบัติให้จริงให้ถูกตรงให้สมบูรณ์ไปก็จะได้อาศัย สภาพนั้นไปเป็นลำดับนะ คุณพอใจรักดี อาจารย์คืออริยบุคคลโดยแท้ อยู่ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้ด้อยความรู้ แต่อยากรู้ธรรมะและหลักปฏิบัติที่ถูกต้องค่ะสาธุค่ะ ตกลง เฟซบุ๊ก กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมหมอเขียว คุณร้านใบปอเบเกอรี่ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ ในที่สุดก็ไม่ตกเทรนค่ะ เป็นแบบอาจารย์ว่าจริงๆ ดูแลตัวเองอย่างดีมากๆสุดท้ายโอมิครอนเขาลงอบายมุขก่อนคือ หลานชายติดจากเพื่อนเตะบอลด้วยกัน ตัวผู้น้อยเป็นผู้คน อ่าเป็นคนสนับสนุนทีม วิบากอันนี้ไม่รอดค่ะ <laughs> เออเอา เกือบ ติดนะ ติดเกือบ ทั้งบ้านค่ะ ตัวผู้น้อยใช้ วิธียาเก้าเม็ด นะแต่แต่ด้วยวิบากโดนบังคับให้กินยาพาราสี่เม็ดนะแก้ ยาแก้ไอสามเม็ดนะไม่เป็นไรนะกินไปด้วยก็ไม่มีปัญหาหรอก นะไข้สูงวันเดียวตอนนี้ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบหายปกติแล้วค่ะ ส่วนคนอื่นๆก็ใช้ทั้งยาเก้าเม็ดและแผนปัจจุบันค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์อาจารย์อย่างยิ่งค่ะอ้าวตกลงนะก็ใช้ควบคู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไร นะอะไรเป็นประโยชน์ก็ใช้ไปนะ บางอย่างก็บางครั้งก็ใช้แพทย์วิถีธรรมเพียวๆก็แก้ปัญหาได้ นะบางครั้งก็ใช้ร่วมกับการแพทย์แผนอื่นๆตามความเหมาะสมของเหตุการณ์ในครั้งนั้นครั้งนั้นนะ นะจากแชทซูมนะ นะคุณบนแดนบุญนะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ คลิกอีกแล้วกับคำสอนของอาจารย์ที่ว่า ให้ลดกิเลสไว้ก่อน เท่ากับเตรียมเสบียงปัญญาไว้รับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต เตรียมรับมือกับวิบากที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ และไม่รู้จะมารูปแบบใดใช่เขาจะมาแน่แต่ไม่รู้จะมารูปแบบใด หากฝึกลดกิเลสไว้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ถูกต้องนะเขาจะผ่อน กราบขอบพระคุณ กับย้ำซ้ำทวนกับความภาคเพียร ความเมตตาของอาจารย์ในการช่วยคนให้พ้นทุกข์ค่ะอ่าตกลงอ่าดีแล้วฟังเข้าใจแล้วเราก็ ลดกิเลสไว้ก่อน นะ หนึ่งวิบากร้ายนั้นจะได้ไม่เข้ามา ถ้ากุศลเราเต็มที่ดันออกได้สองมันเข้ามานะหน้ามันจะเข้ามาเบา นะเข้ามาแล้วเราจะรับมือได้ใจเรานี่แหละจะเบา นะวิบากร้ายมันเข้ามาแน่เข้ามาทุกคนนะเข้ามาแน่นอนเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะลดกิเลสไว้แล้วเวลาเจอวิกฤตต่างๆนะจิตเราจะ ก้าวกล้าอาถรรพ์ ไม่กลัวไม่กังวลไม่ระแวงไม่หวั่นไหวนะมันจะนิ่งจะสงบ นะหรือจะมีสั่นไหวก็จะเบาจะน้อยถ้ายังเหลือกิเลสอยู่มันก็จะเบา ถ้าสติดีๆสติปัญญาดีๆก็ไม่สั่นไหวเลย อ่า อ่าคุณแตงไทย กับคารวะจันทร์เขียวที่เคารพ แตงไม่ได้เจอแก๊งคอนคอนเซนเตอร์ หรอกค่ะแต่เจอฝรั่งมาขอเป็นเพื่อนทางเฟซ ทีแรกก็ว่ามีเพื่อนเป็นต่างชาติน่าจะดี พอคุยกันมาระยะหนึ่งก็บอกว่าจะฝากเอกสารสำคัญมาให้เก็บ แล้วเขา จะมาเอาแล้วจะตอบแทนบุญคุณ เขาเอารูปเงินมาให้ดูหลายหีบเลยค่ะ ถ้าเป็นสมัยสมัยก่อนที่ขี้โลภอยู่ น่าคงถูกเขาต้มไปเรียบร้อยแล้ว แต่พอเราศึกษาธรรมะแล้วรู้ถึงสัจธรรมตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เป็นความจริง จึงอบรมธรรมะไปซะหลาย หลาย คอกนะบล็อกไปเรียบร้อย หลายหลายคอร์สเลยเอาหลายคอร์ส นะบล็อกไปเรียบร้อย ไม่รู้จักลูกศิษย์หมอเขียวซะแล้วแน่ นั่นแน่ <laughs> รู้เท่าทันเขานะเออเอาดีใช้ได้ใช้ได้ นะ แต่ถ้าไม่ลดกิเลสไว้ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> ถ้าไม่ลดกิเลสไว้ก็โลภเท่านั้นเองเนาะ โลภไปตามเขาแล้วไม่รู้จะเจอนรกอะไรบ้าง ไม่รู้จะเจอผิดกฎหมายอะไรสินะดีแล้วลดกิเลสไว้ดีแล้วเลยไม่โลภไม่โลภก็ไม่ต้องเป็นเหยื่อของของคนนิสัยไม่ดีนะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่อบรมให้ ให้ผู้คนรู้จักลดกิเลส ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ก็อธิษฐานให้เขา คิดให้ถูกได้เร็ว ได้เร็วๆเถิด อย่าไปหลอกคนอื่นอีกต่อไปเลยสาธุค่ะเอ้ยเอา มันก็มีหลากหลายรูปแบบมายุคนี้โอ้สารพัดรูปแบบสารพัดลีลา นะมาหลากหลายรูปแบบ นะมีท่านผู้รู้แต่ก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันว่า แก๊งคอนเซ็นเตอร์เนี่ยที่เขา เอ่อจะบอกให้ให้เรานั้นโอนเงินไปตรงนั้นตรงนี้บอกเลขบัญชีบอก นะเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆ โอนเงินไปตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆนี่นะ หรือว่าบอกว่าจะให้ นะบอกว่าเรามีคดีนะมีการเกี่ยวข้องกับ การผิดกฎหมายธุรกิจผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ นะกิจกรรมที่มันผิดกฎหมาย นะแล้วเขาจะช่วยเรานะอย่างนี้เป็นต้นนะ นะให้แก้ปัญหานั้น นะมีท่านผู้รู้บอกว่าถ้าเจอลักษณะอย่างนี้แล้วให้เราเนี่ยโอ้โหสามารถที่จะอะไรนะแจ้งความทางออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ทางตำรวจนะที่ท่านเป็นผู้รู้ท่านบอกว่าไม่มีนะไม่มี ไม่มีการแจ้งความทางออนไลน์ไม่มีนะ ไม่มีการแจ้งความทางออนไลน์ และก็การดำเนินคดีอะไรอะไรต่างๆนั้นจะไม่มีหรอกการโทรศัพท์มาเนี่ยจะไม่มี จะโทรศัพท์มาบอกมาคุยงูนงี้หรือจะแก้คดีหรือดำเนินคดีทางโทรศัพท์จะไม่มี นะ จะมีแต่ถ้ามีเรื่องราว ทางราชการจริงๆจะต้องส่งมาเป็นจดหมายราชการ มาทางไปรษณีย์ มามาอย่างเป็นทางการนะนะ จะไม่มีโทรมาอย่างเงี้ยนะ ทางผู้รู้ท่านบอกมาทางตำรวจนะว่ากรมกรมตำรวจเนี่ยไม่มีนะไม่มีหรอกที่จะนะทำคดีอะไรอะไรต่างๆทางออนไลน์หรือว่ามีการแจ้งความทางออนไลน์อะไรบันทึกปากคำทางออนไลน์อะไรเงี้ยไม่มีนะไม่มีไม่มีนโยบายอันนี้ไม่มีการประพฤติปฏิบัติอันนี้ นะถ้าจะมีการดำเนินคดีอะไรต่างๆนั้นจะต้องมีหลักฐานเอกสารที่ นะส่งไปถึง บ้านจริงๆนะส่งไปถึงผู้นั้นอย่างถูกต้องนะอย่างเป็นทางการ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แม้แต่บางทีเขายังจะมาสแกนส่งให้นะเรื่องราวของคดีอะไรอะไรก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนะ สรุปแล้วมันต้องเป็น ต้องเป็นทางการนะ นะจะต้องส่ง นะจะต้องส่งไปเป็นทางการนะไม่ใช่ ไม่ใช่ที่จะ นะติดต่อกันทางออนไลน์ทางโทรศัพท์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นการติดต่อกันทางโทรศัพท์ต่างๆทางออนไลน์ต่างๆนะมันไม่ใช่นะทางไลน์ทางอะไรนั้น น่าเป็นการหลอกลวงไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้ก็เป็นได้ข้อมูลมาจากท่านผู้รู้นะ ตำรวจที่ท่านรู้เรื่องราวเหล่านี้ท่านก็บอกเรา นะให้ข้อมูลเรามา ว่ามันจะต้องเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการจากทางภาครัฐส่งมาทางไปรษณีย์จริงๆนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ใช่จะติดต่อกันทาง โทรศัพท์นะหรือทางไลน์ทางเฟซอะไรต่างๆ ทางสื่อโซเชียลนั้นไม่ใช่นะ บางทีเขาก็โอ้ยหลอกลวงเนี่ยเข้ามาหลายเหลี่ยมหลายมุมนะบางทีก็บอกว่าเออเราได้รางวัลนั้นรางวัลนี้นะแต่แต่ถ้าจะไปรับรางวัลต้องเอ่อส่งตังไปก่อนอะไรเงี้ยนะเออได้รางวัลนั้นรางวัลนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่า ขั้นตอนนั้นมันจะต้องส่งตังไปให้เขาก่อนอะไรเงี้ยนะระวังนะคนขี้โลภนะก็ส่งตังไปแล้วก็เรียบร้อยเลยนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ เขาจะมาหลายเหลี่ยมหลายมุมนะอย่าเป็นคนขี้โลภเด้อ นะอย่าเป็นคนขี้โลภ เขาจะมาหลายเหลี่ยมหลายมุมแก๊งเหล่านี้เก่ง สรุปแล้วอย่าไปโอนตังให้ใครกันแล้วกัน อย่าไปให้เลขบัญชีใครอย่าให้เลขบัตรประชาชนใคร อย่าไปโอนตังให้ใครนะด้วยความโลภของตัวเราเอง หรือว่านี่แหละนะความหลง นะเขาหลอกเราอย่างงุ่นงี้ว่าจะผิดกฎหมายงุ่นงี้ นะ แล้วก็บอกจะช่วยแก้ไขให้อะไรให้โอนตังไปให้เนี่ยนะให้ให้ตังหงิดตังหงิดไว้หน่อยว่าหนึ่งจะให้ตนโอนตังไปให้สองให้บอกเลขบัญชีนะอันที่สามก็จะขอเบอร์โทรศัพท์ขอเบอร์บัตรประชาชนขอเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อ่าถ้ามีอะไรแปลกๆในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะให้สะดุดสะดุดไว้นะ สะดุดสะดุดไว้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปโอนไปบอกอะไรนะข้อมูลอะไรกับ กับคนที่เรายังไม่ได้รู้จักนะ ใจเย็นๆในสิ่งเหล่านี้เราก็ถามผู้รู้ นะสอบถามผู้รู้เราจะรู้ว่า อ๋อดำเนินการจริงๆจะต้องดำเนินการอย่างไรนะ อันนี้ก็ฝากบอกพี่น้องเพราะโอ้โหเจอกันเยอะเหลือเกินหมู่หมู่นี้ในจิตอาสาโดนกันเยอะเหมือนกัน <laughs> จิตอาสาท่านนั้นท่านนี้มาเล่าให้ฟังโอ้โดนกันไม่น้อยเลยแต่ทางบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงทางบ้านนะเยอะอยู่แล้วละนะได้ยินข่าวเรื่อยๆเป็นระยะระยะเออเราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้พบแก๊งนี้เท่าไหร่ นะ เสร็จแล้วก็จิตอาสาก็ นะโดนกันพอสมควรนะแก๊งนี้ นะเพราะฉะนั้นก็เอานะระมัดระวังกัน นะอย่าไปให้ข้อมูลอะไรกับเขาแต่มันก็ดีอย่างตรงที่ว่าจิตอาสาเราส่วนใหญ่ก็จนแล้วนะมันก็เลยโชคดีนะ นะในบัญชีก็แทบจะไม่มีตังอะไรเงี้ยนะหนึ่งมีแต่บัญชีไม่มีตังค์ เออมาจนกันก็เลยโชคดีไปใครจนได้มากเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ดีเท่านั้นเท่านั้นเนาะเออเลยไม่มีตังค์จะให้เขา อย่างนี้เป็นต้นนะหลายท่านก็เริ่มมาจนก็เลย มาเริ่มกล้าจนก็เลยเขาก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรกับคนไม่มีตังค์ <laughs> นะ นะแต่บางคนยังมีตังค์อยู่ก็นะอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อทาง ทาง แก๊งที่เขานะทำไม่ถูกต้องนะแก๊งที่เขาเป็น นะเป็นผู้ร้ายนะ เป็นคนที่ไม่ดีอย่าไปเชื่อถือเขา ก็เรียนรู้ให้ดีกันแล้วกันนะอาจารย์ก็ฝากฟ้าฝากลมไปส่งข่าวไปเพราะตอนนี้นี่เยอะเหลือเกินเยอะจริงๆนะ ข่าวแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยโหตรงนั้นตรงนี้ อ่าต่อไปนะนี่จาก โอวันที่แปดเมษายนหกห้า YouTube มอกเขียวทีวี คุณศิลปภายาวงศ์ พระพุทธเจ้าใช้หลักการวิเคราะห์และสังเคราะห์ค่ะอาจารย์ ใช้สมองซีกซ้ายและขวา และสมองส่วนกลางค่ะ อาจารย์เมตตา สาธุค่ะวิเคราะห์โลกียธรรม อริยสัจสี่ สังเคราะห์โลกุตรธรรมค่ะ นะอาจารย์เมตตาพระพุทธเจ้าคิดให้วิเคราะห์ คิดแบบสังเคราะห์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ นะ อาจารย์เมตตาอาจารย์คะถ้าคิดไม่เป็นจะเกิดปัญญาได้อย่างไรคะ อาจารย์เมตตาขอบคุณ อาจารย์ค่ะสาธุค่ะ อ้าวก็นั่นแหละค่อยๆคิดคิดแบบพุทธะก็จะคิดต่างกันจากทั่วไป คิดแบบพุทธะก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องมีความคิดที่ถูกต้อง นะที่เป็นญาณปัญญาพิเศษ ที่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง นะเข้าใจว่าการ คิดพูดทำแบบกิเลสนั้น นำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้การคิดพูดทำแบบพุทธะนั้น นำความพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ นำประโยชน์สุขมาให้ชีวิต นะเราก็พิจารณาให้มันแจ่มแจ้งไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง นะ สามารถที่จะอ่านอาการของกิเลส อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ และมีปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลส ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนของกิเลส นะประโยชน์ของการไม่มีกิเลสจนสามารถสลายกิเลสนั้นได้แล้วกิเลสก็เปลี่ยนไปเป็นพุทธะสลายไปเลยพลัง พุทธะก็ครอบงำพลังกิเลสนั้นให้เป็นพุทธะไป ก็เป็นกำลังวิมุตติเป็นกำลังจะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหัศจรรย์นะ พลังพ้นทุกข์อันนี้ เราเรียนรู้ไปแล้วก็ปฏิบัติไปแล้วก็จะเห็นความจริงไปเป็นลำดับลำดับ นะ อ่าอันนี้ใครเอ่ยนะ Facebook หมอเขียวแฟนคลับ ยอดย่าน้องอามอืม อ๋อ ยอด นะย่ายอดมาย่ายอดน้องอาม น้อมกับคารวะลุงหมอครับผมอยู่เพชรผาภูมิครับว่างั้นอ๋อ น้องอาม อ้าวเอาดีแล้วอยู่เพชรผาภูมินะปฏิบัติศีลดีๆนะอ้าวน้องอาม อ่าน้องอามส่งข่าวคราวมากอ้าว อยู่เพชรผาภูมิก็ดีแล้วปฏิบัติศีลให้ดีนะชีวิตก็จะได้ผาสุกนะอ้าวตกลง <coughs> อ้าวเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้เรียน นะสาระธรรมกันต่อไปนั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะ แล้วมาเรียนสาระธรรมกันต่อไป